เส้นทางความรักนิดนึงจุดเริ่มต้นเจอกันได้ยังไงปิ๊งกันได้ยังไง เล่าให้ฟังหน่อย
อืม ค่ะ ก็เดี๋ยวแนะนำก่อนนะคะนี่พี่อรรถนะคะ <laughs> ค่ะพี่อรรถค่ะตอนนี้เรียกว่าเป็น อืม สามี
สามี สามี
<laughs> เพราะว่าเมื่อเช้าก็จดทะเบียนสมรสแล้วนะคะแล้วก็ที่รู้จักกันได้ยังไงพอดีว่ามีรุ่นพี่ค่ะเป็นพี่อุ๋ยเนาะพี่อุ๋ยนะคะภรรยาของพี่ดูสัญญานะคะคือสนิทกับทั้งทางหมิงแล้วก็ทางพี่อรรถด้วยนะคะก็เหมือนกับว่าเห็นเราทั้งสองคนเนี่ยโสดแล้วก็เหมือนแบบเอ๊ะมองว่า
ครับ
เหมือนแบบ อยู่ดีๆเขาก็ฉุกคิดขึ้นมาได้แล้ววันนั้นเนี่ยพี่อุ๋ยเนี่ยไปกฐินที่อุดรเนาะ
โดยปกติผมอยู่อุดร
อ่าพี่อาจเป็นคนอุดรนะคะ
เป็นคนอุดรครับ เป็นคนอุดร
ใช่ค่ะ
แล้วพี่อุ๋ยไปกฐินที่อุดรแล้วก็โทรมาบอกว่าจะมียังโสดอยู่ไหม จะมีคนแนะนำให้รู้จัก
<laughs>
<laughs> ตอนนั้นกำลังอยู่ในงานของสมาคมกำลังจะแจกตู้เย็นอยู่เลยครับ
ไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องลง detail ใช่ไหม
เล่า เล่าสรุป
เอ้า เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ได้
ตู้เย็น
<laughs> ไม่ต้องลึกเหรอ
ไม่ต้องลืม
อ๋อโอเคหลังจากนั้น
เออมือใหม่นะคะมือใหม่ไม่เคย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ได้ไปเจอกับพี่อุ๋ยกับพี่โอมก่อนที่อุดรนะครับแล้วก็มาเจอกับ น้องหมิงที่กรุงเทพ
ใช่ค่ะ
แล้วปิ๊งเลยไหมคะพอเจอเห็นเจอหน้าหมิงแล้วปิ๊งเลยไหมคะ
ทิ้งเลย
คือตอนแรกไปได้ไปก่อนแล้วก็ไปนั่งรอหมิงเขามาทีหลังใส่ชุดแดงมาสวย
ชมพู
ชุดชมพูมาชมพูเกิดแดง
โอเค
สวยมากเลยครับ สวยมากเลยครับวันนั้นก็ ชอบตั้งแต่วันนั้นเลยครับ
โอ้
อุ้ย
แล้วเรา
ตอนนั้นทราบไหมคะว่าคือเป็นนางงามเป็นนักแสดงอะไรมาก่อน
พอทราบเพราะว่าพี่อุ๋ยเขาแนะนำ บอกก่อนแล้วว่าเป็นคน เป็นนางสาวไทยแล้วก็ ชอบทำบุญ ก็เลยมีโอกาสได้มาเจอที่กรุงเทพครับ
เราเริ่มต้นการจีบยังไง
ประโยคแรกเหรอครับ ประโยคแรก
ได้ที่แบบไปแบบไปทำให้เขารู้ว่าแบบเอ้ย
แต่ประโยคแรกที่
เลยที่คุยกันนะครับ
เรามาจีบเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประโยคแรกก็คือหลังจากนั่งเจอกันแล้วก็นั่งทานอาหารกันเขาก็คุยกันก็บอกว่าให้ถามให้คุยกับหมิงประโยคแรก ก็ถามไปว่า อยู่อุดรได้ใช่ไหมครับ
ยิงตรงๆเลย
มันเป็น ไม่แต่เป็นคำแรกที่หมิงไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะว่าหมิงเป็นคนชอบเที่ยวใช่ไหมทุกคนก็เห็นว่าหมิงชอบเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศหมิงก็ตอบแบบติดตลกว่าโอ้ยได้พี่หนูว่าชอบเที่ยวไปอุดรบ่อยมากเลยไปไหว้พระไปทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เอาคำตอบเนี้ยเหมือนเก็บอยู่ในใจเลยเป็นประมวลผลว่าโอเคพุ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหมิงอยู่อุดรได้พอมาเหมือนพอมาจีบแล้วเริ่มคบกันนะคะแล้วเขาก็เลยเหมือนแบบมาถามว่าเออแล้วถ้าจะมาอยู่อุดรจะยังไงหมิงก็บอกว่า
มาประมวลผล
ตอนแรกเราก็ตกใจว่าใครมาอยู่อุดรเขาก็บอกว่าอ้าวก็หมิงไงบอกว่าหมิงไปบอกพี่ตอนไหนเขาบอกว่าก็หมิงตอบเองว่าหมิงอยู่อุดรได้หมิงบอกว่าวันนั้นหมิงตอบเล่น
ให้เราคิดไปแล้วว่าคำแรกที่เขาพูดก็คือความจริง
ค่ะ
อืม
อันนี้คือเราคำถามนั้นอะคือหวังผลเลยใช่ไหมคะก็คือแบบจะชวนมา
ใช่ครับ
อุ้ย
แต่งงานนี่แหละ
ใช่ครับ
เป็นคำถามมงคล
ก็คือถ้าแต่งกันก็ไปอยู่ที่อุดร
เออ
อืม
ซึ่งหมิงตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าพี่เขาไปไกลแล้วเขา
คือถ้าคบ
ไม่รู
ไปโน่นเล้ย
ไม่รู้เลยค่ะเพราะว่าตอนที่เขาหลังจากที่บอกอ่ะพอเขาพูดปุ๊บเราก็แบบเฮ้ยตอนนั้นหมิงพูดเล่นนะก็หมิงนึกว่าพี่คุยเล่นใครจะมาคิดว่าวันแรกที่เราเจอกันแล้วมันจะเป็นคำถามที่จริงจังที่เขาจะคิดไปถึงอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพี่หมิงนะคะเรามาประทับใจตรงตอนไหนถึงได้แบบโอเคตกลงคบและพี่อรรถเนี่ย
คือจริงๆต้องบอกว่า เขาเป็นคนที่ เข้ามาที่แบบไม่ได้คาดฝันนะคะแล้วก็เป็นคนที่ มัน อ่ะอย่างบางทีเราก็อาจจะเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราก็ไม่ได้มีอะไรเข้ากันบ้างบางอย่างอะไรเงี้ยแต่ว่า เราได้รู้จักตัวตนเขาอะค่ะเราเห็นถึงว่าคือเขาเนี่ยนะตั้งแต่หมิงเกิดมาเลยนะคะหมิงไม่เคยเห็นใครตื่น7 โมงเช้าตลอดตั้งแต่หมิงคบกันมาจนถึงวันเนี้ย <laughs> คือเขาเป็นคนขยันมากเป็นคนตั้ง
นอนกี่โมงนอนกี่โมง
นอนเที่ยงคืนตื่น7 โมงเช้าทุกวันอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบทำไมคนนี้เขาขยันจังแล้วก็เขาเป็นคนตั้งใจทำอะไรเขาจะตั้งใจจริงๆคืออย่างที่บอกที่หมิงเคยให้สัมภาษณ์ไปเมื่อคราวที่แล้วอะค่ะว่า คือเขาตั้งใจที่จะมาเข้ามาจีบเราแล้วเขาตั้งใจกับความสัมพันธ์ครั้งนี้อะไรเงี้ยนะคะเราก็เลยเห็นว่า ถ้าคนที่เขาเหมือนมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจอะไรแบบเนี้ยหมิงว่าถ้าเราได้ลองคบกับคนคนนี้เขาจะต้องทำให้ความสัมพันธ์มันดีเพราะว่าเขาก็คงไม่แบบ เหมือนแบบพูดอะไรสุ่มสี่สุ่มเหมือนแบบเป็นคนขอไปทีพูดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราก็เลยตัดสินใจคบเขาแต่อีกอย่างนึงเนี่ยที่เราแบบรู้สึกว่าเราสองคนเหมือนกันเลยเนี่ยคือเราสองคนรักครอบครัวแบบมากๆเหมือนกันต้องบอกเป็นเลเวลที่แบบคือพี่อรรถเนี่ยเป็นคนที่กตัญญูและรักครอบครัวแบบคือหมิงว่าหมิงติดคุณแม่แล้วอะค่ะพี่อรรถเนี่ยคือเวลหนักกว่าหมิงอีกอะคือทั้งนั้นที่เขาเป็นผู้ชายแล้วเขาก็จะรักคุณแม่มากรักครอบครัวมากเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เหมือนกันที่มันเป็นพื้นฐานการสร้างครอบครัวที่แบบถ้าเรารักครอบครัวทั้งคู่เราจะไม่มี question ถ้าสมมติว่าวันนี้เขาจะต้องไปดูแลที่บ้านวันนี้หมิงจะต้องไปดูแลที่บ้านมันเลยเป็นแบบเหมือนคนที่มองเห็นตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ระยะเวลาที่คบกันก่อนตัดสินใจแต่งงานประมาณนานประมาณกี่ปีคะ นาน
ปีหนึ่ง
หนึ่งปี
หนึ่งปีพอดีเลยค่ะ
หนึ่งปีพอดีครับ
เพราะว่าเจอกันตอนประมาณช่วงวันเกิดหมิงแล้วเขาก็มาขอแต่งช่วงวันเกิดพอดีซึ่งอย่างที่เคยบอกไปอะค่ะคือเขาทำ plan เลยอะเขาแบบว่าเราไม่รู้นะคะว่าเขา plan แต่ในทุกครั้งเนี่ยที่ตั้งแต่เราคบกันมาเนี่ยเขาจะพูดเสมอว่าสมมติว่าเขามาจีบใช่ไหมคะ2 เดือนเขามาขอเป็นแฟนแล้วเขาบอกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวอีกเดือนที่4เขาจะพาไปสวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะเดี๋ยวเดือนที่5เอ้ยก่อนหน้านั้นเขาจะมาเจอคุณพ่อคุณแม่หมิงก่อนนะเพื่อจะมาบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าเขามาจีบนะคือทุกอย่างเขาชัดเจนมากแล้วเขาก็แบบ เขาเป็นคนแบบเหมือนตรรกะร้อยอ่ะคือตอนแรกเราก็งงนะเราก็ถามว่าพี่ดีไหมดีค่ะ
ดีไหม
<laughs> ดีค่ะดีดีที่พูดคือดีมินก็ถามเขาว่าแบบพี่ทำไมไม่ย้ายไอ้สิ่งที่อยากทำเดือน8อ่ะมาเดือน4ได้ไหม
<laughs> ดีใช่ไหม
อ่า
เขาบอกไม่ได้มันต้อง4 5 6 7คือแบบเขาเรียงเป็น step เลยอะค่ะจนมาวันที่ขอเขาก็พูดกับหมิงไงคือตอนนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาก็เคยเราก็เคยเหมือนเคยพอเราโตพอที่มันเหมือนความสัมพันธ์พวกนี้มันก็ต้องจริงจัง เขาก็บอกว่าเขาเคยพูดเราไม่ใช่หรอว่า1ปีเขาจะมาขอเหมือนแบบเขาแบบเราจะแต่งกันซึ่งเราไม่ได้คิดไงเราก็นึกว่าเขาพูดไปเพราะว่าอยากเอาใจเราหรืออะไรเงี้ยแต่เขาทำจริงเราก็เลยแบบเขาคือคนแบบตั้งใจจริงอะไรเงี้ยค่ะ
มินว่ามันเร็วไปไหมระยะเวลาหลายคนบอกว่ามันเร็วไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
บางคนอาจจะมองว่าเร็ว
คือสำหรับหมิงนะคะคือหมิงเพิ่งเข้าใจวันเนี้ยว่าแบบ อะไรที่เขาบอกว่ามันใช่อ่ะคือมันไม่ต้องบางทีมันไม่ต้องรอเวลาทุกอย่างมันจะง่ายไปหมดอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่เคยมีคำถามในตัวเขาเลยว่า เหมือนแบบเขาคิดอย่างนั้นกับเราไหมเขาจะทำไม่ดีอย่างนั้นกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่แบบ เรามองเห็นแต่แรกเลยว่า เขาพยายามคือจริงๆต้องบอกว่าอย่างที่บอกว่าคนเราทุกคนนะคะมันไม่ใช่เข้ากันได้ 100% แต่ทุกครั้งเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่หมิงอะตัดสินใจเลยว่ามันต้องเป็นคนคนนี้เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นคำพูดตอนที่เขามาจีบด้วยซ้ำยังไม่ได้เป็นแฟนกันเลยคือตอนนั้นอะ เราอะแค่รู้สึกว่าห่างกันหมิงไม่เคยคบคนห่างกันแบบ อยู่ต่างจังหวัดอะแล้วมันไกลหมิงก็พี่เราแบบ เราจะได้หรออะไรอย่างเงี้ยแล้ว1 2 3 4 5บางทีเราก็เข้ากันไม่ได้นะเขาก็พูดมาคำนึงว่าแบบหมิง คนแต่งงานกันเขายังต้องปรับตัวเลยแบบแล้วทำไมอะเราเพิ่งคบกันเองเราก็ต้องค่อยๆปรับสิอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอคบกันไปเรื่อยๆอะค่ะเขาจะมีอยู่คำนึงที่เขาจะพูดตลอดเวลาไม่ว่าเราจะงอนกันเถียงกันงองแงงกันเขาจะบอกว่า ให้เราคิดว่าเราคือคนคนเดียวกัน เขาจะพูดคำนี้เราเลยรู้สึกว่า มันเป็นคำที่เราไม่เคยคิดอยู่ในหัวเลยเพราะว่า ส่วนใหญ่เวลาคนคบกันมันจะเป็นเราเป็นฉันเป็นเธอ แต่เขาจะพูดอยู่เสมอว่าแบบมันคือเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อย่างคุณอาจอะค่ะบางคนอาจจะใช้เวลานานกว่านี้ในการเรียนรู้ศึกษากันอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมเรารู้สึกว่าปีนึงพอละโอเคเริ่มต้นชีวิตครอบครัวเลย
ก็ด้วยดูจากน้องเขาด้วยครับ
ดูอะไร
ว่าน้องเขามีความรู้สึกกับเราขนาดไหนด้วยครับ ครับ จริงๆแล้วถามน้องเขาถามผมเยอะมากว่ารักเขาหรือเปล่าก็ตอบเขาทุกทีว่ารักเขาก็ถามว่ารักเยอะไหมบอกว่าเยอะ แต่พอถามเขาเขายังไม่เคยตอบเลยว่ารักผม
ว้า
จนเมื่
ว
อให้ดอกไม้เมื่อตะกี้นี่เองนะ ตกลงรักพี่ไหม
ว้าว
อ่ะตอบให้ทุกคนฟังหน่อย
นี่
มามุกไหนเนี่ยไม่เคยมุมนี้เลย
นี่ทวงคำว่ารักแล้วนะหมิงต้องตอบ
อ่ะทวงแล้ว
ใช่
แล้วแหละ
ทวงแล้วบอกหน่อย
อะไร
บอกหน่อยว่ารักพี่หรือเปล่า
ไม่ มีมุมนี้ด้วยเหรอ แหมก็ถ้าไม่รักเราก็ไม่แต่งไหมอ่ะ
เอ
ใช่ไหม
<laughs>
อ
ก็แต่จริงๆค่ะมันเป็นเรื่องที่แบบ ไม่เคยบอกเขาเลยเลยจริงๆคือจริงๆต้องบอกว่าครั้งแรกที่บอกเขาคือวันที่ลง Instagram ในวันที่เขามาขอคือที่ขอบคุณเขาอะค่ะว่าขอบคุณนะที่ทำให้เรามั่นใจที่จะ เพราะเราไม่เคยบอกจริงๆ
อืม
และหลังจากวันนั้นเขาถามอีกก็ไม่เคยบอกอีกเลยจนเมื่อกี้ตอนที่เขาเดินมาในพิธีเขาก็ถามว่าตกลงอะรักเขาไหมอะไรเงี้ยเราก็แบบ รักสิรักที่รักนะ
แสดงว่าคุณอรรถก็รอคำนี้มาตลอดเหมือนกันใช่ไหมคะ
คือเรารู้อยู่แล้วว่าเขารู้สึกยังไงครับแค่ ได้ยินก็ได้ไม่ได้ยินก็ได้แต่เราสัมผัสได้อยู่แล้ว
โอ้
แต่พอได้ยินจริงๆแล้วมันชื่นใจไหมคะ
แล้วทำไมหมิงถึงไม่ค่อยอยากพูดว่ารักอะ
ชื่นใจ
มันเหมือนกับแบบ เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยเอาจริงๆเราก็รู้สึกกลัวตอนแรกว่ามันจะเป็นจริงหรอคือ แบบคนแบบเขาอ่ะมันจริงจังซะเรากลัวพูดตรงๆเรากลัวในความจริงจังว่า มันจริงจังซะมันน่ากลัวค่ะเหมือนแบบเราไม่เคยเจอคนจริงจังแบบเนี้ยแบบเข้ามาจริงจังเลยอ่ะทุกอย่างมันจริงจังไปหมดหมายถึงว่าความจริงจังในความสัมพันธ์นะคะคือเขาเดินหน้าลูกเดียวเลยไม่มีถอยทั้งนั้นที่เราก็แบบผู้หญิงเนาะงอนบ้างงอนบ้างถอยบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาแบบเขาเดินหน้าลูกเดียวเลยอะเราเลยรู้สึกว่าเรากลัวเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราเหมือนไปมีความรู้สึกเยอะๆๆๆเอ้ยเราก็กลัวเสียใจเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเขาก็พิสูจน์มาจนถึงวันนี้เลยว่าเอ้ยสิ่งที่เขาทำให้เราอ่ะมันจริง
อืม
และมันก็เชื่อถือได้ในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากนี้หมิงต้องย้ายไปอยู่
เต็มตัวไหม
นั่นคือคำตอบแรกจากคำถามผมครั้งแรก <laughs> ถ้าไม่ใช่ก็ คงไม่จริงตั้งแต่แรกคุยกันเนาะใช่ไหม
ก็คงมาไปค่ะเพราะว่า
แต่หลักๆคงอยู่ที่นู่นอ่ะ
<laughs> แหมมาทำเป็นคอมมิตอยู่หน้ากล้อง <laughs> ก็จริงๆมาไปค่ะ
เออ
แต่อุดร
เพราะคุณแม่อยู่ที่นี่
เดินทางสะดวก
ชั่วโมงเดียวใช่ค่ะใช่
ชั่วโมงเดียวก็ถึง เครื่องบินชั่วโมงเดียว
หลังจากนี้ค่ะแผน มี
ครอบครัวยังไงบ้าง
ลูกยังไงบ้าง
และเรื่องเบบีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
ก็จริงๆ จริงๆต้องบอกว่าเรื่องเนี้ยมันอยู่ใน plan ช่วง1ปีที่ผ่านมาเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าที่เขาพูดว่า1 2 3 4 5จะทำอะไรบ้างอ่ะมันคืออยู่ใน plan นั้นเลยอย่างเช่นเราคบกันมาประมาณ 5-6 เดือนเนาะ
อืม
พี่ก็บอกว่า เขาอยากแต่งงานตอนแบบอีก1 ปีเราก็บอกว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นเราคงอยากมีลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อย่างที่บอกว่าพอเราพูดปุ๊บอะค่ะเขาก็จัดแจงเลยว่าแบบอ๋องั้นเดี๋ยวเดินต่อไปตรวจสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะมีแบบระเบียบแบบแผนเขามากๆอะไรเงี้ยจน ก่อนที่จะขอกันเนี่ยก็คือพาไปตรวจสุขภาพแล้วก็ไปตรวจมาแล้วที่ GFC ก็คือไปดูความพร้อมของเราทั้งสองคนว่าแบบเราพร้อมแค่ไหนอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆพอตรวจมาก็ชื่นใจนิดนึงว่าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ว่ามันด้วยวัยด้วยที่เราก็มองกันว่าเราทั้งคู่มันสมควรมีได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราคบกันมันก็ควรมีเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายก็แบบอยากอุ้มหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้คือแต่งปุ๊บมีเลย
ก็ตอนนี้
อาจจะ
ก็เดี๋ยวคือจริงๆอะค่ะปลายปีอะค่ะจะมีงานฉลองอีกทีนึงเพราะว่าเรือนหอยังไม่เสร็จค่ะเพราะว่ามันทุกอย่างมันฉุกละหุกไปหมดเลยแล้วพอทีเนี้ยเรือนหอจะเสร็จปลายปีก็เลยว่าเดี๋ยวจะฉลองก่อนแต่ว่าหลังจากเนี้ยเสร็จงานนี้ปุ๊บอะค่ะก็จะเข้าไปทาง
ฝากไว้ก่อน
GFC ไปปรึกษาเลยว่าขั้นตอนต่อไปอย่างที่หมิงเคยพูดว่ามันก็คงจะแบบเป็นการผสมเลยไม่ใช่แบบฝักไข่อะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปคุยกับคุณหมออีกทีนึงว่า สุขภาพของเราทั้งคู่มันเหมาะสมกับแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ
เหมาะกับแบบไหน
เรียกว่าแต่งปุ๊บเริ่มเลย
ใช่ ก็
เริ่มเข้าไปคุยฮะ
เริ่มเลยเริ่ม
เริ่มเข้าไปคุยเริ่มเข้าไปคุย
เริ่มเข้าไปคุย ตรวจร่างกายแล้วเริ่มเข้าไปคุย
เออ
ค่ะ
แล้วงานในวงการนะคะหลังจากนี้
หมิงยังทำอยู่นะคะคือแต่หมิงอาจจะไม่ได้เต็มตัวเหมือนเมื่อก่อนเพราะจริงๆหมิงก็ห่างๆจากเมื่อก่อนมานานแล้วอย่างเช่นเล่นละครหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้หมิงก็มีแค่แบบเป็นพิธีกรอีเวนต์บ้างหรือเป็นพรีเซนเตอร์เป็นอะไรอย่างงี้บ้างแต่พอแต่งงานไปอะค่ะมันก็คงให้เวลากับครอบครัวเยอะเพราะยิ่งถ้าไปอยู่อุดรเราก็คงต้องให้เวลากับเขาเพราะว่าเขาคือหัวหน้าครอบครัวแล้วก็เขาก็บอกว่าเขาจะดูแลเรา
เฮ้ย
อันนี้ขอ commit บ้าง
เป็นแม่บ้าน
ดูแลอยู่แล้ว
ก็นี่เขา
เป็นแม่บ้านเต็มตัว
อยากให้ทำงานไหมคะหรือว่าให้ไปเป็นแม่บ้านอย่างเดียวเดี๋ยวดูแลเอง
คือหมิงสบายใจแบบไหนก็แล้วแต่เขาเลยครับ
ก็เขาบอกว่าเขาเหมือนแบบยังไงก็ได้แต่ถ้ามีงานอยู่ก็บินมาทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ขอถามเรื่องอายุนิดนึงค่ะเจ้าบ่าวเจ้าสาว อายุห่างกันกี่ปี
5ค่ะ
5 ปี
อยาก46ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่
ก็คือเจ้าบ่าวมีธุรกิจที่อุดรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คือ
ใช่ครับ
ครอบครัวอยู่ที่อุดรเลย
พื้นเพเป็นคนอุดรแต่ว่าธุรกิจของที่บ้านเนี่ยจะมีทั้งอุดรด้วยแล้วก็กรุงเทพด้วย ทำธุรกิจส่งออกสินค้าเกษตรมีท่าเรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ที่อยุธยา
ต้องมีคำมั่นสัญญาให้กันยังไงบ้างคะ อ่ะสำหรับหมิงอ่ะหมิงก่อน
อะไรนะ
คำมั่นสัญญาอ่ะพี่ก่อน
สัญญา
คำมั่นสัญญาต่อกัน
ยังไม่เคยสัญญาเลย
มีบ้างไหมสัญญา
เอา
ยังไม่เคยสัญญาเลยเพราะปกติก็คือ 24 ชั่วโมงนี้จะวิดีโอคอลเห็นกันตลอดอยู่แล้วมันเห็นกันอยู่แล้วว่า1
อืม
ปีที่ผ่านมา เราใช้ชีวิตแบบไหนทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ถึงก็เลยว่า คงไม่มีคำจะต้องสัญญาอะไรเพราะไม่มีความสงสัยอะไรครับ
แล้วหมิง
คือสำหรับหมิงอะค่ะหมิงก็ คือจริงๆเขาอาจจะไม่ได้มองว่าเขาเป็นคำมั่นสัญญาแต่จริงๆแล้วตั้งแต่วันแรกอะค่ะที่เขามาเข้ามาในชีวิตเนาะ มันเหมือนกับสิ่งที่เขาทำให้เราเห็นอะมันคือคำสัญญาโดยที่มันไม่ต้องพูดมันคือการกระทำหมิงก็เพิ่งเข้าใจวันนี้ว่าแบบคนเราแบบที่เขาบอกให้มองที่การกระทำมันก็คือเขาอะทำให้เห็นคืออย่างเช่นตอนแรกเนี่ยเราบอกเลยว่าพี่หนูจะคบยังไงอะหนูแบบ หนูไม่รู้ว่าสังคมพี่เป็นยังไงพี่ไปอยู่สมมติพี่บินกลับไปแล้วหนูจะรู้ได้ยังไงพี่จะไปเจอใครอะไรยังไงเขาก็ถามว่าอยากให้พี่ทำอะไรหมิงก็บอกว่าไม่รู้จริงๆว่าอยากทำอะไรแต่หมิงไม่รู้พี่ทำอะไรอยู่อ่ะคือแบบเราสมมติเราอยู่กรุงเทพใช่ไหมสมมติเราอยู่ถ้าเราอยู่กรุงเทพด้วยกันสมมติเราสงสัยขับรถไปเจอกันหรืออะไรใดๆได้นัดกินข้าวกันอะไรเงี้ยแต่นี่มันไม่ได้เลยมันห่างเขาก็เลยเลือกเลยว่าอะถ้าอย่างนั้นเราวิดีโอคอลกันตลอดเลยละกันหมิงจะได้ไม่สงสัยแล้วก็ไม่มีแบบพะวงในตัวเขาแล้วเขาก็ทำจริงๆคือคำว่าตลอดเวลานี่ตลอดจริงๆนะคะเหมือน CCTV อะค่ะ
โอ้โห
จริงค่ะก็คือตั้งเหมือนที่พี่ไลฟ์อย่างเงี้ย
คือทำงานไปด้วยก็ใส่หู
หล่อ
แล้วก็นอนก็อยู่อย่างนั้น เนี่ยก็ตั้งแต่คบกันมาก็เป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็เห็นถึงความที่เขาไม่ได้อึดอัดที่จะทำให้เพราะว่าบางทีอย่างเงี้ยบางทีอยู่ดีสายหลุดไปหรืออะไรเขาก็เป็นคนโทรมาเองว่าอ้าวหายไปไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราก็เลยเห็นว่าเฮ้ยเขาไม่ได้อึดอัดที่จะทำให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะเป็นคำมั่นสัญญาแบบเป็นการกระทำอะว่าแบบเขาตั้งใจทำให้เราให้ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันเกิดขึ้นได้จริงอะค่ะ
ขออนุญาตถามถึงเรื่องสินสอดทองมั่นได้ไหมคะ
ค่ะ
ได้ครับ
ว่าแบบยังไงบ้างเอ่ยเจ้าบ่าว
<laughs>
จริงๆขอแอบบอกก่อนว่าจริงๆมันก็ มูลค่ามันคือสำหรับหมิงนะคะมันคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่านะคะสำหรับทางคุณพ่อคุณแม่ที่ให้เกียรติทางฝั่งหมิงอะไรเงี้ยแต่สำหรับตัวหมิงเองเนี่ยหมิงไม่ได้มองตรงนั้นมันเป็นสำหลักสำคัญมากกว่าเกินไปกว่าความรู้สึกที่เขามีต่อเรา
อืม
เพราะว่าหมิงจะบอกกับเขาเสมอเลยตั้งแต่คบกันมาว่าแบบ ให้พี่มีแค่ไหนหรือยังไงถ้าพี่เป็นคนไม่ดี พี่เป็นคนเจ้าชู้พี่เป็นคนไม่รักเดียวใจเดียวไม่ดีกับหมิงเหมือนทุกวันเนี้ยหมิงก็ไม่เอานะอะไรอย่างเงี้ยคือตรงนั้นอะมันซื้อเราไม่ได้คือให้รวยแค่ไหนอะเนาะคือเราเป็นลูกผู้หญิงอะ เราไม่สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเงินแล้วไปแลกกับ แบบ อ่ะเขาออกนอกบ้านเราไม่รู้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันแลกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับเราจะโชว์แหวนไหม
เห็นจดทะเบียน
แล้วเราจะโชว์แหวนไหม
<laughs> เขาภูมิใจเขาเพื่อ
ภูมิใจ
เพราะว่าพาไปเลือก
ไม่หรอก
อ๋
อ๋
เขาชอบวงนี้
อ
อ
อ๋อ
เขาชอบ
แหวน
แหวนใช่ไหมคะ
ตัวนี้
ใช่
แหวนครับพาไปเลือกแหวน
ค่ะ ใช่
โชว์ได้ไหม
โชว์ได้ไหม
ได้ค่ะ
นี
อันนี้กี่กะรัตคะหมิง
่
<laughs> คือหมิงเป็นคนชอบเลข5
อ๋อ
ก็เลยเลือก 5.5 ค่ะ 5.5 ใช่ค่ะ
เจ้าบ่าวก็คือเปย์เลย เปย์เลย
ห้ากะรัต
5 กะรัตเลย
ครับ ก็ เป็นสิ่งแทนใจแล้วก็เป็นทรัพย์สินเป็นเครื่องการันตีความรักระหว่างเรา
อืม
จดทะเบียนสมรสกันแล้วด้วยใช่ไหม
จดละค่ะ
จดแล้วเมื่อเช้า
ค่ะ เมื่อเช้าเรามีทำพิธีที่วัดค่ะที่วัดโพ
เมื่อเช้า
เราได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณสมเด็จวัดโพนะคะ ท่านเจ้าคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์นะคะ เป็นคน เขาเรียกว่าอะไรนะอวยพรให้เราค่ะ แล้วก็ทำพิธีแล้วก็จดทะเบียนสมรสเลย
ทำพิธี
ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้นายทะเบียนมาจดสมรสที่วัด
ตรงนั้น ใช่
มือสั่นไหมครับตอนจดทะเบียน
คืออยากให้ดูค่ะให้ดูคลิปมากคือตอนที่จดอะหมิงแบบจดจริงเหรอ คือเราก็ตกใจคือจริงๆตั้งแต่เมื่อคืนแล้วตั้งแต่มาอยู่โรงแรมอะค่ะเราก็มองหน้าเขาแล้วเราก็แบบพี่พรุ่งนี้เราจะแต่งงานกันแล้วเหรอ
อื
คือมันเป็นอะไรที่เราแบบมันเหมือนมันเป็นสิ่งแปลกใหม่ในชีวิตเราเพราะเราก็ไม่รู้ว่าพอหลังจากที่เราแต่งไปอะบริบทของการที่เราเคยคบกันอะมันจะเปลี่ยนยังไงคือเราต้องทำอะไรให้เขามากกว่านี้ไหมหรือความรู้สึกมันจะต่างไปหรือเปล่าอันเนี้ยไม่ยังมันเหมือนกับเอาจริงๆนะคะเหมือนมันเหมือนตอนนั้นที่หมิงเคยได้รับตำแหน่งตอนนั้นนะแล้วตื่นเช้ามาแล้วแบบลืมตางงๆว่าอ้าวนี่เราฉันเป็นแล้วเหรอมันเหมือนกันเลยอะเอ๊ะวันนี้ฉันแต่งงานแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่
ม
เปลี่ยนนามสกุลเลยนะคะ
เปลี่ยนเลยค่ะก็
อันนี้เป็นนางหรือยังเป็นนางสาวอยู่
เป็นนางสาว
ตอนแรกไปนัดที่นายทะเบียนที่เขต
ค่ะ
ก็เขียนคำร้องไว้มีเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นนาง
โอ
อ๋อ
้
ไปไปมามา นัดหลวงพ่อเลื่อนวันก็เลยไปเลื่อนที่เขตเขียนคำร้องใหม่ ไม่เอาละเป็นนางสาว
เป็นนางสาว
อ้าวก็มันไม่แหมแต่เราเปลี่ยนนามสกุล
เอาเลือกได้เราเลือกได้
แต่ไม่ได้บอกกันก่อนเอาเป็นนางสาวเหรอก็เลยเป็นนางสาวเหรออ่ะเป็นนางสาว
เนาะ มันเป็น แล้วเขาก็งงเขาก็แบบแหมมามุกไหนไม่อยากให้คนรู้มันไม่ใช่คือเราก็เปลี่ยนนามสกุลอยู่แล้วเพราะว่าคนก็รู้ว่าเราใช้บุญครองทรัพย์แต่วันนี้เราก็ใช้นามสกุลเขารังสีนาพร
อ่ะไม่ใช่
อืม
แต่ว่าหมิงก็ยังใช้นามสกุลตัวเองเป็นชื่อกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
เป็นชื่อกลาง
โอเคไหม
โอเคนะ
โอเคขอบคุณนะค
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่
ค่ะทั้งคู
ขอบคุณ
ขอบคุณครั่
ะ
บ
ขอยืนหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ